เรื่องนกกระสา ในอดีตที่ผ่านมา มีลูกนกสามตัวคือลูกนกยูงลูกนกกระจาบและลูกนกกระสา อาศัยอยู่ในรังบนกิ่งไม้ใหญ่ใกล้กัน ในช่วงเวลานั้น มีพรานป่าสามคน ในดินแดนกัมพูชาออกไปล่าสัตว์ ในป่าเพื่อหาสัตว์เลี้ยงวันหนึ่งพวกพราน ใช้เวลาทั้งวัน เดินหาเหยื่อแต่ไม่พบสัตว์เลยจนกระทั่งเย็น ขณะเดินกลับบ้านพวกเขาเห็นลูกนกทั้งสามตัวในรังจึงจับลูกนกแต่ละตัวไปเลี้ยงดู พวกพรานทั้งสามรักลูกนกทั้งสามราวกับลูกของตนเอง จึงตัดสินใจเลี้ยงดูอย่างดี และฝึกฝนเพื่อมอบ ให้กษัตริย์เป็นของถวาย พรานคนหนึ่งที่เลี้ยงลูกนกยูงมุ่งฝึกให้มันเต้นร้องเพลงและทำความเคารพนกยูงที่มีความคิดสั้นก็พยายามทำตามที่พรานสอนจนสำเร็จพรานอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงลูกนก กระจาบ ฝึกให้มันพูดภาษามนุษย์ นกกระจาบที่มีความคิดสั้นเช่นกันก็พยายามเรียนรู้จนพูดภาษามนุษย์ได้ ส่วนพรานคนสุดท้าย ที่เลี้ยงลูกนกกระสาพยายามฝึกให้มันทำตาม ความต้องการของเขา แต่ลูกนกกระสา ที่มีปัญญาลึกซึ้งคิดว่า เราควรทำตัวโง่ไม่เต้น ไม่พูด ไม่ทำตามคำสั่งของพรานผู้นี้ เพราะหากเราทำตาม เขาอาจจะขังเราไว้ตลอดชีวิต ด้วยเหตุนี้ลูกนกกระสา จึงแสร้งโง่ทำเพียงส่งเสียงร้อง กากากเท่านั้น วันหนึ่งพวกพรานพาลูกนกทั้งสามไปถวายกษัตริย์ เมื่อกษัตริย์ทอดพระเนตรลูกนกเหล่านั้นทรงถามว่าลูกนกยูงนี้ มีความสามารถพิเศษอะไร พรานที่เลี้ยงลูกนกยูงกลับทูลว่า ลูกนกยูงนี้สามารถเต้น ร้องเพลง และทำความเคารพได้ พรานจึงแสดงให้ กษัตริย์ทอดพระเนตร กษัตริย์ทรงพอพระทัยมาก และมีรับสั่งให้มัดนกยูงไว้ใกล้ๆ ต่อมา กษัตริย์ตรัสถามพรานที่เลี้ยงลูกนกกระจาบว่า ลูกนกกระจาบนี้มีความสามารถพิเศษอะไร พรานกราบทูลว่า ถ้าคุณชอบนิทานเรื่องนี้ก็ฝากกดถูกใจและแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะค่ะ ลูกนกกระจาบนี้สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ พรานจึงให้ ลูกนกกระจาบพูดถวายคำสรรเสริญต่อกษัตริย์ กษัตริย์ทรงพอพระทัยมากและรับสั่งให้มัดนกกระจาบไว้ใกล้ๆ นกยูง สุดท้ายกษัตริย์ตรัสถามพรานที่เลี้ยงลูก นกกระสาว่า แล้วลูกนกกระสานี้ มีความสามารถพิเศษอะไร พรานกราบทูลว่า ลูกนกกระสาตัวนี้โง่มาก ข้าพระองค์พยายามฝึกฝนแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย มันทำได้เพียงร้อง กากากเท่านั้น ลูกนกกระสาก็ส่งเสียงร้อง กากากตามที่พรานกล่าว กษัตริย์ทรงหัวเราะและตรัสว่า เจ้าพราน เอาลูกนกกระสาตัวนี้ ไปปล่อยเถิด มันดูโง่ และไม่มีประโยชน์อะไรเลย เมื่อพรานปล่อยลูกนกกระสา มันบินขึ้นไปบนยอดปราสาท แล้วกล่าวเป็นภาษามนุษย์ว่า ข้าคือนกกระสาผู้มีปัญญา แม้เจ้าของของข้าจะให้พูด แต่ข้ากลับเลือกที่จะเงียบ เพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการ ส่วนลูกนกยูงและนกกระจาบที่แสดงความสามารถมากมายกลับถูกมัดไว้แน่นหนายิ่งขึ้น เมื่อกษัตริย์ทรงสดับฟังถ้อยคำของลูกนกกระสาทรงตรัสชมว่า เจ้านี่เป็นปัญญาชนที่แท้จริง แล้วรับสั่งให้ปล่อยลูกนกยูงและนกกระจาบเป็นอิสระเช่นกัน ปัญญาชนควรทำเป็นโง่ในบางครั้งเพื่อความสงบสุข แล้วก็จบแล้วนะคะ